ครับวันนี้เราจะพามาดูรถนะครับเกรด M นะครับตัวใหม่นะครับเกียร์ออโต้แปด speed นะครับ The One and Only นะครับหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพามาดูด้านหน้านะครับสำหรับรุ่น M นะครับผมนะครับมาดูกันเลยนะครับ ไฟหน้านะครับแบบโปรเจคเตอร์แบบ Bi-แอล อี ดี นะครับผมกระจังหน้าใหม่เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นะครับแบบ multi-layer นะครับครับพร้อม modern line นะครับมีเส้นลายสามขีดนะครับ ด้านบนนะครับแบบสปอร์ตเลยนะครับผม ออกแบบใหม่นะครับ เราจะดูนะครับไฟตัดหมอกนะครับสวยงาม พร้อมช่องลมนะครับแบบ aerodynamic นะครับผมครับ นะครับ ด้านข้างเป็น โลโก้ Highlander นะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมครับพร้อมไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ บันไดลายใหม่นะครับผม พร้อมแผ่นกันลื่นนะครับ สวยดุดันนะครับผมนะครับอันนี้แต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ครับ ล้อลายใหม่นะครับขอบสิบแปดนะครับ นะครับเป็นล้ออลลอยปัดเงานะครับ อ้าวไฟท้ายใหม่นะครับผมไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ นะครับแบบเครือลื่นนะครับผมนะครับ กันชนหลังนะครับ เส้นลายใหม่นะครับผม สวยงามดุดันนะครับแบบสปอร์ตเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ นะครับเรามาดูในรุ่นนี้นะครับ ระบบนะครับ เอ ดี เอ เอส เพิ่มมาอีกสี่ระบบนะครับ ระบบ แอล เค เอ เอส นะครับระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลนและตรวจจับ เส้นแบ่งเลนนะครับจะรักษารถให้อยู่ตรงกลางเสมอครับระบบจะทำงานด้วยความเร็วอยู่ที่นะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีระบบนะครับ ที เจ เอ นะครับระบบช่วยควบคุมทิศทางของรถนะครับตามคันข้างหน้าระบบจะตรวจจับนะครับรถคันข้างหน้าตรวจไม่พบเส้นแบ่งเลนนะครับ โดยจะติดตามรถควบคุมคันข้างหน้านะครับแล้วรถจะวิ่งด้วยความเร็วตั้งแต่ ศูนย์ถึงหกสิบนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระบบจะเปิดปรับอัตโนมัตินะครับด้วยระบบแปรผันนะครับพร้อมฟังก์ชันครับ Stop and Go นะครับทำงานควบคู่กันนะเรามาดูระบบนะครับ อี แอล เค นะครับระบบช่วยนะครับควบคุมให้รถอยู่ในเลนในสภาพฉุกเฉินนะครับเมื่อมีรถนะครับบริเวณจุดอับสายตานะครับสัญญาณไฟจะ ค้างที่กระจกมองข้างนะครับ จะกระพริบเมื่อไฟเลี้ยวนะครับระบบจะทำงานมีความเร็วตั้งแต่นะครับสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มีการเสี่ยงต่อการชนระบบจะควบคุมพวงมาลัยนะครับให้รถกลับเข้ามาทำงานนะครับ ออยู่ในเลนนะครับแล้วก็มีความเร็วตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับครับ ระบบ แอล ดี พี นะครับระบบช่วยควบคุมรถไม่ให้ออกนอกเลนนะครับนะครับจะพวงมาลัยจะหน่วงนะครับให้รถกลับเข้ามาในเลนนะครับ นะครับเมื่อไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับมีความเร็วเริ่มต้นที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย สามสิบ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มานะครับอธิบายในการอุปกรณ์ใช้งานที่เพิ่มเติมจากระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ